你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
สวัสดีค่ะ 大家好 วันนี้กลับมาพบกับเอิญเหล่าซืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เหล่าซือมีคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกครอบครัวมาฝากน้องๆกันด้วยคาบที่แล้วเหล่าซือสอนคำว่าอะไรนะ น้องๆคนไหนจำได้บ้างคะ อ่าใครสามารถตอบเหล่าซือได้บ้างเอ่ยอ่าคาบที่แล้วเหล่าซือสอนคำว่า เย่เย่ ดูปากเหล่าซือนะคะ เย่เย่แปลว่าอะไรคะ คุณปู่ ไหนน้องๆลองออกเสียงพร้อมกับเหล่าซือนะคะ เย่เย่คุณปู่ เย่เย่ต้องมาคู่กับใครคะ นายนายดูปากเราซื้อนะคะ นายนายคุณย่านะคะเนาะโอเค เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะคะคำที่หนึ่งเย่เย่ คุณปู่ นายนายคุณย่าอ่าเราซื้อจะพาน้องๆมารู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นนะคะคำที่หนึ่งคำว่า เกอเกอ เกอเกอดูปากเราซื้อนะคะ แปลว่าพี่ชายอ่าเกอเกอต้องมาคู่กับใครคะ ตี้ตีดูปากเราซื้ออีกครั้งนะคะ ตี้ตีน้องชาย อ่า เราซื้อมีคำศัพท์มาฝากน้องๆเพิ่มอีกสองคำนะคะ วันนี้คำคำนั้นก็คือคำว่า เจียเจียดูปากเราซื้อนะคะ เจียเจียพี่สาว น้องๆลองออกเสียงพร้อมกับเราซื้อนะคะ เจียเจียพี่สาว พี่สาวต้องมาคู่กับใครคะ ใครทราบบ้างเอ่ย พี่สาวต้องมาคู่กับคำว่า ไม่เหมยค่ะ ดูปากเราซื้ออีกครั้งนะคะ ไม่เหมยแปลว่า น้องสาวค่ะ น้องๆลองฝึกอ่านตามเราซื้อดูนะคะคำที่หนึ่ง เจียเจียคำที่สองไม่เหมยคำที่สามเกอเกอคำที่สี่ตี้ตีนะคะสำหรับวันนี้เอิญเหล่าซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ มาพบกับเอิญเหล่าซื้อได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ใจเจียน
再见，再见，再见，明天见，明天见。再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见。再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见。再见，再见，再见，明天再见。